รวม สิบ มือถือและแท็บเล็ตที่ผ่านกสทช ในเดือนพฤษภาคม สวัสดีสวัสดีมิตรรักแฟนโฟนและแฟนไอทีที่น่ารักกันทุกท่านครับ วันนี้อยู่กับผม Dream m e r y Up กันอีกเช่นเคยนะฮะ แล้ววันนี้ครับเราจะมาแนะนำ สิบ มือถือและก็แท็บเล็ตที่ผ่านกสทช เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งในแต่ละรุ่นครับบอกได้เลยว่าน่าสนใจกันมากๆเลยนะครับ และก็ขอย้ำอีกรอบหนึ่งนะครับว่าคลิปวิดีโอนี้ไม่มีสปอนเซอร์นะครับ ดังนั้นอันดับที่เราจัดมาเนี่ยไม่มีผลว่าเฮ้ยอันดับหนึ่งจะต้องดีที่สุดนะครับ เพราะว่านี่คือ สิบ มือถือที่ผ่านกสทช ดังนั้นทุกรุ่นที่ผ่านเข้ามาบอกได้เลยว่าเขาต้องคัดสรรแล้วก็คัดกรองมาอย่างดีแล้วนะครับ เอาเป็นว่าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับ เราไปดูกันดีกว่าครับว่าจะมีรุ่นไหนกันบ้างที่ผ่านกสทช ในเดือนนี้กันบ้าง ไปดูกันเลยครับ Let's go Xiaomi Mi Note สิบ Lite รุ่นนี้ครับจะมาพร้อมกับขนาดหน้าจออยู่ที่ หกจุดสี่เจ็ด นิ้ว ความละเอียดจะเป็น Full เอช ดี Plus เลือกใช้ชนิดหน้าจอเป็น AMOLED ครอบทับด้วยกระจก Gorilla Glass ห้า แถมรุ่นนี้ครับยังรองรับ เอช ดี อาร์ เท็น อีกต่างหาก พอร์ตการเชื่อมต่อครับรุ่นนี้จะเป็น ยู เอส บี Type C แล้วนะครับ แจ็ครูหูฟัง สามจุดห้า ยังมีมาให้ตามปกติยังไม่ได้ตัดออกไปไหน ส่วนในด้านการทำงานครับ รุ่นนี้จะรันด้วย Android สิบ ครอบทับมาด้วย เอ็ม ไอ ยู ไอ เวอร์ชันสิบเอ็ด ซี พี ยู ครับ ตัวนี้เลือกใช้เป็น Qualcomm Snapdragon เจ็ดสามศูนย์ จี Octa Core ความเร็วจะอยู่ที่ สองจุดสอง กิกะเฮิรตซ์ ส่วน จี พี ยู เลือกใช้เป็น Adreno หกหนึ่งแปด ในด้านของกล้องหลังครับ รุ่นนี้ให้มาที่ สี่ ตัวครับ ตัวหลักจะอยู่ที่ หกสิบสี่ ล้านพิกเซล รูรับแสงอยู่ที่ เอฟ หนึ่งจุดเก้า บวกมาด้วยกับเลนส์ Ultra Wide อีก แปด ล้าน เลนส์ macro สอง ล้าน และก็เลนส์ Depth Sensor อีก ห้า ล้าน ส่วนกล้องหน้าครับ รุ่นนี้จะให้มาอยู่ที่ สิบหก ล้านพิกเซล รูรับแสงอยู่ที่ เอฟ สองจุดห้า นะครับ สามารถถ่ายวิดีโอสูงสุดได้ที่ โฟร์ เค สามสิบ frame rate ในส่วนของแบตเตอรี่ครับ รุ่นนี้จะให้มาอยู่ที่ ห้าพันสองร้อยหกสิบ มิลลิแอมป์กันเลยนะครับ พร้อมกับชาร์จเร็วอีก สามสิบ วัตต์ บอกได้เลยว่ามือถือรุ่นนี้ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจที่ตอบโจทย์สำหรับทุกสายทุกไลฟ์สไตล์เลยก็ว่าได้ครับ โดยราคาครับทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ยังไม่รู้ว่าจะเข้าไทยมาในความจุเท่าไหร่นะครับ แต่ว่ารุ่นเริ่มต้นเนี่ยจะเป็นรุ่น แรม หก กิก รอม หกสิบสี่ กิกครับ ราคาเริ่มต้นก็จะอยู่ราวๆประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อย บาทประมาณนี้นะครับ และนี่ก็คือ Xiaomi Mi Note สิบ Lite OPPO A สิบสอง รุ่นนี้ครับจะมาพร้อมกับขนาดหน้าจออยู่ที่ หกจุดสองสอง นิ้ว ความละเอียดจะเป็น เอช ดี Plus เลือกใช้ชนิดหน้าจอเป็น ไอ พี เอส แอล ซี ดี พร้อมกับครอบทับด้วยกระจก Gorilla Glass สาม พอร์ตการเชื่อมต่อครับ รุ่นนี้ก็จะเป็น Micro ยู เอส บี สองจุดศูนย์ ปกตินะครับ ส่วนแจ็ครูหูฟัง สามจุดห้า ยังมีมาให้ยังไม่ได้ตัดออกไปไหน ในเรื่องการทำงานครับ รุ่นนี้จะรันด้วย Android เก้า Pie ครับ ครอบทับด้วย Color โอ เอส เวอร์ชันหกจุดหนึ่ง ส่วน ซี พี ยู เลือกใช้เป็น MediaTek Helio พี สามสิบห้า Octa Core ความเร็วจะอยู่ที่ สองจุดสามห้า กิกะเฮิรตซ์ ส่วน จี พี ยู ครับเลือกใช้เป็น Power วี อาร์ จี อี แปดสามสองศูนย์ มาดูในส่วนของเรื่องกล้องกันบ้างครับ โดยรุ่นนี้จะให้กล้องหลังมาที่ สอง ตัวนะครับ ตัวหลักจะอยู่ที่ สิบสาม ล้านพิกเซล บวกมาด้วยกับเลนส์ Depth Sensor อีก สอง ล้าน ส่วนกล้องหน้ารุ่นนี้จะให้มาอยู่ที่ ห้า ล้านพิกเซลนะครับ โดยแบตเตอรี่รุ่นนี้ครับจะให้มาอยู่ที่ สี่พัน สองร้อยสามสิบ มิลลิแอมป์โดยรวมๆครับมือถือเครื่องนี้น่าจะเหมาะสำหรับคนที่จะเอาไปใช้งานทั่วๆไปซะมากกว่านะครับเพราะว่าไม่ได้เน้นจุดใดจุดหนึ่งเป็นพิเศษ สายเกมก็ไม่ได้เน้นมาก ส่วนในเรื่องของกล้องก็ไม่เน้นมากนะครับใครที่จะเอาไปใช้งานทั่วๆไปครับบอกได้เลยว่ารุ่นนี้น่าสนใจอีกรุ่นหนึ่งครับส่วนในเรื่องของราคาครับโดยรุ่นนี้ความจุจะอยู่ที่แรมสามกิกรอมสามสิบสองกิกะไบต์นะครับราคาจะอยู่ที่ สี่พันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับตอนนี้ก็สามารถซื้อได้ตามช็อปทั่วๆไปนะครับ Banana ไอ ที ก็สามารถซื้อได้แล้วนะครับและนี่ก็คือ OPPO A สิบสอง vivo Y ห้าสิบ รุ่นนี้ครับจะมาพร้อมกับขนาดหน้าจออยู่ที่ หกจุดห้าสาม นิ้ว ความละเอียดจะเป็น Full เอช ดี Plus เลือกใช้ชนิดหน้าจอเป็น ไอ พี เอส แอล ซี ดี ส่วนพอร์ตการเชื่อมต่อครับ รุ่นนี้จะเป็น ยู เอส บี Type C นะครับ แจ็ครูหูฟัง สามจุดห้า ยังมีมาให้ตามปกตินะครับ ยังไม่ได้ตัดออกไปไหน ส่วนในด้านการทำงานครับ รุ่นนี้จะรันด้วย Android สิบ ครอบทับมาด้วย FunTouch โอ เอส เวอร์ชัน สิบจุดศูนย์ ส่วน ซี พี ยู ครับ รุ่นนี้เลือกใช้เป็น Qualcomm Snapdragon หกหกห้า Octa Core ความเร็วจะอยู่ที่ สองจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ ส่วน จี พี ยู เลือกใช้เป็น Adreno หกหนึ่งศูนย์ ในด้านของกล้องครับ รุ่นนี้จะให้กล้องหลังมาถึง สี่ ตัวนะครับ ตัวหลักจะอยู่ที่ สิบสาม ล้านพิกเซล บวกมาด้วยกับเลนส์ Ultra Wide อีก แปด ล้าน เลนส์ macro สอง ล้าน แล้วก็เลนส์ Depth Sensor อีก สอง ล้าน ส่วนกล้องหน้าครับ รุ่นนี้จะให้มาอยู่ที่ สิบหก ล้านพิกเซล รูรับแสงที่ เอฟ สองจุดศูนย์ นะครับ สามารถถ่ายวิดีโอสูงสุดได้ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate ในด้านของแบตเตอรี่ครับ รุ่นนี้ให้แบตเตอรี่มาอยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์กันเลยครับ พร้อมกับชาร์จเร็วอีก สิบห้า วัตต์สำหรับมือถือรุ่นนี้ครับ บอกได้เลยว่าใครที่จะนำไปเล่นเกมครับ บอกได้เลยว่าก็ตอบโจทย์พอสมควรนะครับ ส่วนในด้านของกล้องครับ บอกได้เลยว่ารุ่นนี้ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจมากๆ แต่ว่าหลายๆคนก็อาจจะติอยู่ในด้านของความละเอียดของกล้องเท่านั้นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเรื่องราคากันดีกว่าครับ โดยรุ่นนี้ครับจะมีความจุเดียวนะครับ นั่นก็คือรุ่น แรม แปด กิกรอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่ราวๆประมาณ แปดพันสองร้อย บาทนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องมารอดูกันอีกทีนึงว่ามือถือเครื่องนี้เนี่ยราคาจะเท่าไหร่นะครับตอนเปิดตัวอย่างเป็นทางการในประเทศไทยนะครับ และนี่ก็คือ vivo Y ห้าสิบ Vivo Nex สาม เอส ห้า จี หรือ Vivo Nex สาม สองพันยี่สิบ รุ่นนี้ครับจะมาพร้อมกับขนาดหน้าจออยู่ที่ หกจุดแปดเก้า นิ้ว ความละเอียดจะเป็น Full เอช ดี Plus เลือกใช้ชนิดหน้าจอเป็น Super AMOLED พร้อมรุ่นนี้ครับยังรองรับ เอช ดี อาร์ เท็น Plus อีกต่างหาก พอร์ตการเชื่อมต่อครับรุ่นนี้ก็จะเป็น ยู เอส บี Type C นะครับ แจ็ครูหูฟัง สามจุดห้า รุ่นนี้ยังไม่ได้ตัดออกไปไหนครับ ยังมีมาให้ตามปกติเลย ส่วนในด้านการทำงานครับรุ่นนี้จะรันด้วย Android สิบ ครอบทับด้วย FunTouch โอ เอส เวอร์ชัน สิบจุดศูนย์ ส่วน ซี พี ยู ครับตัวนี้เลือกใช้เป็นตัวแรงอย่าง Qualcomm Snapdragon แปดหกห้า Octa Core ความเร็วจะอยู่ที่ สองจุดแปดสี่ กิกะเฮิรตซ์ ส่วน จี พี ยู เลือกใช้เป็น Adreno หกห้าศูนย์ แน่นอนว่า ซี พี ยู แล้วก็ จี พี ยู สอง ตัวนี้นะครับแรงที่สุดแล้วนะครับณฝั่งของ Android ในด้านของกล้องครับรุ่นนี้จะให้กล้องหลังมาที่ สาม ตัว ตัวหลักจะอยู่ที่ หกสิบสี่ ล้านพิกเซล รูรับแสง จี ที เอฟ หนึ่งจุดแปด นะครับ บวกมาด้วยกับเลนส์ telephoto อีก สิบสาม ล้าน แล้วก็เลนส์ Ultra Wide อีก สิบสาม ล้านนะครับ ส่วนกล้องหน้าครับจะเป็นกล้องหน้าแบบ Pop Up นะครับ ตัวนี้ให้มาที่ สิบหก ล้านพิกเซล รูรับแสง จี ที เอฟ สองจุดหนึ่ง นะครับ แบตเตอรี่ครับตัวนี้จะอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์พร้อมกับชาร์จเร็วอีก สี่สิบสี่ วัตต์ ในด้านของความจุครับรุ่นนี้จะเป็นรุ่นเริ่มต้นที่ แรม แปด กิก รอม สองร้ ร้อยห้าสิบหก กิกครับ ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าราคาที่เปิดมาเนี่ยจะเท่าไหร่กันนะครับ แต่ที่คาดเดานะครับประมาณ สองหมื่น ปลายๆ ประมาณนี้นะครับ และนี่ก็คือ Vivo Nex สาม สองพันยี่สิบ หรือ Vivo Nex สาม เอส ห้า จี Oppo A เก้าสิบสอง รุ่นนี้ครับจะมาพร้อมกับขนาดหน้าจออยู่ที่ หกจุดห้า นิ้ว ความละเอียดจะเป็น Full เอช ดี Plus เลือกใช้ชนิดหน้าจอเป็น ไอ พี เอส แอล ซี ดี พอร์ตการเชื่อมต่อครับ รุ่นนี้ก็จะเป็น ยู เอส บี Type C นะครับ แจ็ครูหูฟัง สามจุดห้า ยังมีมาให้ตามปกตินะครับ ยังไม่ได้ตัดออกไปไหน ส่วนในด้านการทำงานครับ แน่นอนว่ารุ่นนี้จะรันด้วย Android สิบ ครอบทับด้วย Color โอ เอส เวอร์ชัน เจ็ดจุดหนึ่ง ส่วน ซี พี ยู ครับ ตัวนี้เลือกใช้เป็น Snapdragon หกหกห้า Octa Core ความเร็วจะอยู่ที่ สองจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ ส่วน จี พี ยู เลือกใช้เป็น Adreno หกหนึ่งศูนย์ ส่วนในด้านของกล้องครับ รุ่นนี้ให้กล้องหลังมาที่ สี่ ตัวครับ ตัวหลักจะอยู่ที่ สี่สิบแปด ล้านพิกเซล บวกมาด้วยกับเลนส์ Ultra Wide แปด ล้านพิกเซล เลนส์ macro สอง ล้าน แล้วก็เลนส์ Depth Sensor อีก สอง ล้าน ส่วนกล้องหน้ารุ่นนี้จะให้มาอยู่ที่ สิบหก ล้านพิกเซลนะครับ แบตเตอรี่ครับ รุ่นนี้จะให้มาอยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์กันเลยทีเดียวนะครับ พร้อมกับชาร์จเร็วอีก สิบแปด วัตต์ ในด้านความจุครับ รุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นเริ่มต้นที่ แรม แปด กิก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นในด้านของราคาก็ต้องมารอดูในวันที่เปิดตัวกันจริงๆเลยครับ ว่ารุ่นนี้จะเปิดตัวมาในราคาที่เท่าไหร่ และนี่ก็คือ Oppo A เก้าสิบสอง Realme X สาม Super Zoom ในด้านของมือถือรุ่นนี้ครับ บอกได้เลยว่าข้อมูลที่หลุดออกมาเนี่ยน้อยมากๆจริงๆครับ ที่เผยข้อมูลออกมาครับ แน่นอนว่ารุ่นนี้จะเลือกใช้ ซี พี ยู เป็น Snapdragon แปดห้าห้า นะครับ จับคู่กับ แรม อีก สิบสอง กิกะไบต์ นะครับ และก็คาดการณ์ว่าแน่นอนมากับ Android สิบ ครับ และจะมีกล้องที่ซูมได้สูงสุดถึง ยี่สิบ เท่านะครับ ล่าสุดครับได้มีข้อมูลจาก Twitter ครับ บอกว่า Realme X สาม Super Zoom เนี่ยจะมาพร้อมกับแบตเตอรี่ สี่พันสองร้อย มิลลิแอมป์พร้อมกับชาร์จเร็วอีก สามสิบ วัตต์นะครับ ทั้งนี้ครับเราก็ต้องมารอดูรอชมสเปคแบบจัดเต็มนะครับ เดี๋ยวทางเราจะทำสิ่งที่ควรรู้ก่อนซื้อให้คุณผู้ชมได้ดูนะครับ ส่วนในด้านของราคาทางเราก็ยังไม่รู้จริงๆครับ เพราะว่าข้อมูลที่หลุดออกมาเนี่ยน้อยจริงๆ แต่ที่แน่ๆครับผ่านกสทช.เรียบร้อยแล้ว และนี่ก็คือ Realme X สาม Super Zoom Huawei MatePad สิบจุดสี่ รุ่นนี้ครับจะมาพร้อมกับขนาดหน้าจออยู่ที่ สิบจุดสี่ นิ้ว ความละเอียดจะเป็น หนึ่งพันสองร้อย คูณ สองพัน พิกเซลนะครับ หรือจะใหญ่กว่า Full เอช ดี นั่นแหละ เลือกใช้ชนิดหน้าจอเป็น ไอ พี เอส แอล ซี ดี พอร์ตการเชื่อมต่อครับ รุ่นนี้จะเป็น ยู เอส บี Type C นะครับ แจ็ครูหูฟัง สามจุดห้า โดนตัดออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ในด้านการทำงานครับ รุ่นนี้จะรันด้วย Android สิบ ครอบทับมาด้วย อี เอ็ม ยู ไอ เวอร์ชัน สิบจุดศูนย์ ซี พี ยู ครับเลือกใช้เป็น Kirin แปดหนึ่งศูนย์ Octa Core ความเร็วจะอยู่ที่ สองจุดสองเจ็ด กิกะเฮิรตซ์ ส่วน จี พี ยู เลือกใช้เป็น Mali จี ห้าสิบสอง เอ็ม พี หก ในด้านการใช้งานทั่วๆไปครับ แน่นอนว่ารุ่นนี้ยังไม่มี Google Mobile Service มาให้นะครับ แต่จะมี Huawei Mobile Service มาให้นะครับ ใครที่อยากจะโหลดแอปต่างๆเนี่ยก็ต้องไปศึกษาดูว่าใน Huawei Mobile Service มีแอปที่จะต้องการใช้หรือเปล่านะครับ ส่วนในด้านของกล้องครับ รุ่นนี้จะให้กล้องหลังมาอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าก็ให้มาเท่ากันเลยนะครับ แปด ล้านพิกเซลเท่ากันเลย สามารถถ่ายวิดีโอสูงสุดได้ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate แบตเตอรี่ครับ รุ่นนี้จะให้มาอยู่ที่ เจ็ด พันสองร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์พร้อมกับชาร์จเร็วอีก สิบแปด วัตต์ ซึ่งบอกได้เลยว่าคุ้มมากๆเลยนะฮะ อย่างที่รู้ๆกันครับว่าแท็บเล็ตส่วนใหญ่เนี่ยจะมีรุ่นที่สามารถใส่ซิมได้ แล้วก็รุ่นที่สามารถเล่น Wi-Fi ได้อย่างเดียวนะครับ รุ่นนี้ก็จะจำแนกออกเป็น สอง รุ่นเหมือนกัน รุ่นที่ใช้ Wi-Fi ได้อย่างเดียวครับ เริ่มต้นที่ แรม สี่ กิก รอม หกสิบสี่ กิก ราคาจะอยู่ราวๆประมาณ แปดพันหกร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ส่วนรุ่นที่สามารถใส่ซิมการ์ดได้เนี่ยจะเป็นรุ่น แรม หก กิก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ราคาจะอยู่ราวๆประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ทางนี้เราก็ต้องมารอดูว่าเปิดตัวในไทยเนี่ยจะราคาเท่าไหร่นะครับ และนี่ก็คือ Huawei MatePad สิบจุดสี่ iPod Pro สองพันยี่สิบ ต้องแจ้งก่อนนะครับว่า Apple iPod Pro เนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด สอง รุ่นนั้นก็คือรุ่นที่ใช้หน้าจอ สิบเอ็ด นิ้ว แล้วก็รุ่นที่ใช้หน้าจอ สิบสองจุดเก้า นิ้วนะครับ เริ่มต้นที่หน้าจอ สิบเอ็ด นิ้วกันดีกว่าครับ รุ่นนี้จะมาพร้อมกับขนาดหน้าจออยู่ที่ สิบเอ็ด นิ้ว ความละเอียดครับจะอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบแปด คูณ สองพันสามร้อยแปดสิบแปด พิกเซลนะครับ ก็คือเหนือกว่า Full เอช ดี แต่ว่ายังไม่ถึงขั้น สอง เค plus นะครับเลือกใช้ชนิดหน้าจอเป็น ไอ พี เอส แอล ซี ดี ครับ ค่า refresh rate หน้าจอรุ่นนี้จะให้มาอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ เลยทีเดียวนะครับ พอร์ตการเชื่อมต่อครับ รุ่นนี้ก็จะเป็น ยู เอส บี Type C แล้วนะครับ แจ็ครูหูฟัง สามจุดห้า โดนตัดออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนในการทำงานครับ รุ่นนี้จะรันด้วย iPod โอ เอส สิบสามจุดสี่ ซี พี ยู เลือกใช้เป็น Apple เอ สิบสอง แซด Bionic นะครับ ซึ่งความเร็วจะอยู่ที่ สองจุดห้า กิกะเฮิรตซ์ เลยนะฮะ ส่วน จี พี ยู ก็เลือกใช้เป็น Apple จี พี ยู เหมือนเดิมนะครับส่วนในด้านของกล้องครับ รุ่นนี้จะให้กล้องหลังมาถึง สาม ตัวครับ ตัวหลักจะอยู่ที่ สิบสอง ล้านพิกเซล บวกมาด้วยกับเลนส์ Ultra Wide อีก สิบ ล้าน แล้วก็เลนส์ Depth Sensor หรือ ที โอ เอฟ อีก หนึ่ง เลนส์นะครับ ส่วนกล้องหน้าตัวนี้จะให้มาอยู่ที่ เจ็ด ล้านพิกเซลนะครับ ส่วนในด้านของราคาครับ เราจะเสนอทั้ง สอง รุ่นเลย ก็คือรุ่นที่สามารถใช้ Wi-Fi ได้อย่างเดียว แล้วก็รุ่นที่สามารถใช้ Wi-Fi ได้ แล้วก็สามารถใส่ซิมการ์ดได้นะครับ เริ่มต้นที่ความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์นะครับ รุ่นที่ใช้ Wi-Fi ได้อย่างเดียวเนี่ย ราคาจะอยู่ราวๆประมาณ สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท ส่วนรุ่นที่สามารถใส่ซิมการ์ดได้นะครับ ก็จะราคาอยู่ราวๆประมาณ สามหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรุ่นที่เป็นหน้าจอ สิบสองจุดเก้า นิ้วกันบ้างดีกว่านะครับรุ่นนี้ครับจะมาพร้อมกับขนาดหน้าจออยู่ที่ สิบสองจุดเก้า นิ้วครับ ความละเอียดเนี่ยจะเป็น สอง เค plus เลยนะครับ หรือว่า สองพันสี่สิบแปด คูณ สองพันเจ็ดร้อยสามสิบสอง พิกเซลนะครับ ซึ่งเอาจริงๆมันก็ใหญ่กว่า สอง เค plus แล้วก็ละเอียดกว่าด้วยซ้ำนะครับ เลือกใช้ชนิดหน้าจอเป็น ไอ พี เอส แอล ซี ดี ค่า refresh rate หน้าจอครับ รุ่นนี้จะให้มาอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ เลยนะครับ พอร์ตการเชื่อมต่อครับ รุ่นนี้ก็จะเป็น ยู เอส บี Type C นะครับ แจ็ครูหูฟัง สามจุดห้า โดนตัดออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในด้านการทำงานครับ รุ่นนี้จะรันด้วย iPod โอ เอส สิบสามจุดสี่ นะครับ ซี พี ยู เลือกใช้เป็น Apple เอ สิบสอง แซด Bionic ความเร็วจะอยู่ที่ สองจุดห้า กิกะเฮิรตซ์ ส่วน จี พี ยู เลือกใช้เป็น Apple จี พี ยู เหมือนเดิมนะครับ ในด้านของกล้องรุ่นนี้จะให้กล้องหลังมาที่ สาม ตัวเท่ากันกับตัวเมื่อกี้เลยนะครับ นั่นคือตัวหลักจะอยู่ที่ สิบสอง ล้าน บวกด้วยกับเลนส์ Ultra Wide สิบ ล้าน แล้วก็เลนส์ Depth Sensor หรือว่า ที โอ เอฟ สาม ดี นั่นแหละครับ สาม ดี ด้วยนะ ส่วนกล้องหน้าก็จะให้มาอยู่ที่ เจ็ด ล้านพิกเซลนะครับ แบตเตอรี่รุ่นนี้จะให้มาอยู่ที่ เก้า พันเจ็ดร้อยยี่สิบ มิลลิแอมป์กันเลยนะครับ ซึ่งรองรับชาร์จเร็วอีก สิบแปด วัตต์ โอ้โห บอกได้เลยว่าน่าสนใจจริงๆครับ ส่วนในด้านของราคาครับ รุ่นนี้ก็เป็นเช่นเดียวกันกับรุ่นก่อนหน้านี้ ก็คือมีทั้งรุ่นที่สามารถใช้ Wi-Fi ได้อย่างเดียว แล้วก็สามารถใส่ซิมการ์ดได้นะครับ ความจุเริ่มต้นเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ครับ ราคาจะอยู่ราวๆประมาณ สามหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทสำหรับรุ่นที่ใช้ Wi-Fi ได้อย่างเดียวนะ ส่วนรุ่นที่สามารถใส่ซิมการ์ดได้นะครับ ราคาเริ่มต้นก็จะอยู่ราวๆประมาณ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของ iPod Pro Redmi Note เก้า Pro รุ่นนี้ครับจะมาพร้อมกับขนาดหน้าจออยู่ที่ หกจุดหกเจ็ด นิ้ว ความละเอียดจะเป็น Full เอช ดี Plus เลือกใช้ชนิดหน้าจอเป็น ไอ พี เอส แอล ซี ดี และยังครอบทับมาด้วยกระจก Gorilla Glass ห้า อีกต่างหากครับ พอร์ตการเชื่อมต่อรุ่นนี้ก็จะเป็น ยู เอส บี Type C นะครับ แจ็ครูหูฟัง สามจุดห้า ยังมีมาให้ตามปกตินะครับ ยังไม่ตัดออกไปไหน ส่วนในด้านการทำงานครับ รุ่นนี้จะรันด้วย Android สิบ ครอบทับมาด้วย เอ็ม ไอ ยู ไอ เวอร์ชันสิบเอ็ด ส่วน ซี พี ยู ครับ รุ่นนี้เลือกใช้เป็น Snapdragon เจ็ดสองศูนย์ จี Octa Core ความเร็วจะอยู่ที่ สองจุดสาม กิกะเฮิรตซ์ ส่วน จี พี ยู เลือกใช้เป็น Adreno หกหนึ่งแปด ในด้านของกล้องครับ รุ่นนี้จะให้กล้องหลังมาที่ สี่ ตัว ตัวหลักจะอยู่ที่ หกสิบสี่ ล้านพิกเซล บวกมาด้วยกับเลนส์ Ultra Wide แปด ล้าน เลนส์ macro ห้า ล้าน แล้วก็เลนส์ Depth Sensor อีก สอง ล้านนะครับ ส่วนกล้องหน้าจะให้มาอยู่ที่ สิบหก ล้านพิกเซล แบตเตอรี่ครับ รุ่นนี้จะให้มาอยู่ที่ ห้าพันยี่สิบ มิลลิแอมป์ครับ พร้อมกับชาร์จเร็วอีก สามสิบ วัตต์ ส่วนในด้านของราคาครับ เริ่มต้นจะเป็นรุ่น แรม หก กิก รอม หกสิบสี่ กิกครับ ราคาจะอยู่ราวๆประมาณ แปดพันเจ็ดร้อย บาทครับ ทางนี้เราก็ต้องมารอดูว่าจะเข้าไทยมาในราคาเท่าไหร่นะครับ และนี่ก็คือ Redmi Note เก้า Pro OnePlus แปด และ OnePlus แปด Pro เดี๋ยวเราจะเริ่มต้นที่ OnePlus แปด กันเลยนะครับ รุ่นนี้จะมาพร้อมกับขนาดหน้าจออยู่ที่ หกจุดห้าห้า นิ้ว ความละเอียดจะเป็น Full เอช ดี Plus เลือกใช้ชนิดหน้าจอเป็น Fluid AMOLED ค่า refresh rate หน้าจอจะอยู่ที่ เก้าสิบ เฮิรตซ์ นะครับ พอร์ตการเชื่อมต่อครับ รุ่นนี้ก็จะเป็น ยู เอส บี Type C นะครับ แจ็ครูหูฟัง สามจุดห้า โดนตัดออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนในด้านการทำงานครับ รุ่นนี้จะรันด้วย Android สิบ ครอบทับด้วย Oxygen โอ เอส เวอร์ชัน สิบจุดศูนย์ ซี พี ยู เลือกใช้เป็น Snapdragon แปดหกห้า Octa Core ความเร็วจะอยู่ที่ สองจุดแปดสี่ กิกะเฮิรตซ์ นะครับ ส่วน จี พี ยู เลือกใช้เป็น Adreno หกห้าศูนย์ ในด้านของกล้องครับ รุ่นนี้ให้กล้องหลังมาที่ สาม ตัว ตัวหลักจะอยู่ที่ สี่สิบแปด ล้าน บวกมาด้วยกับเลนส์ Ultra Wide สิบหก ล้าน แล้วก็เลนส์ macro อีก สอง ล้าน ส่วนกล้องหน้าครับ รุ่นนี้จะให้มาอยู่ที่ สิบหก ล้านพิกเซลนะฮะ แบตเตอรี่ครับ รุ่นนี้จะให้มาอยู่ที่ สี่พันสามร้อย มิลลิแอมป์ครับ พร้อมกับชาร์จเร็วอีก สามสิบ วัตต์ ส่วนในด้านของราคาครับ รุ่นนี้จะเริ่มต้นที่ แรม แปด กิก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ราคาจะอยู่ราวๆประมาณ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทนะครับ ส่วนรุ่นพี่ของเขานะครับ อย่าง OnePlus แปด Pro รุ่นนี้จะมาพร้อมกับขนาดหน้าจออยู่ที่ หกจุดเจ็ดแปด นิ้ว ความละเอียดจะเป็น สอง เค plus นะครับ เลือกใช้ชนิดหน้าจอเป็น Fluid AMOLED ครอบทับมาด้วยกระจก Gorilla Glass รุ่นนี้ครับให้ค่า refresh rate มาเยอะถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ครับ พร้อมทั้งยังรองรับ เอช ดี อาร์ เท็น Plus อีกต่างหาก พอร์ตการเชื่อมต่อครับ รุ่นนี้ก็จะเป็น ยู เอส บี Type C นะครับ แจ็ครูหูฟังโดนตัดออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมยังรองรับมาตรฐานกันน้ำ ไอ พี หกสิบแปด อีกต่างหากนะฮะ ในด้านการทำงานครับ รุ่นนี้จะรันด้วย Android สิบ ครอบทับด้วย Oxygen โอ เอส เวอร์ชัน สิบจุดศูนย์ ซี พี ยู เลือกใช้เป็น Snapdragon แปดหกห้า Octa Core ความเร็วจะอยู่ที่ สองจุดแปดสี่ กิกะเฮิรตซ์ ส่วน จี พี ยู เลือกใช้เป็น Adreno หกห้า ห้าสิบ ในด้านของกล้องครับ ตัวนี้จะให้กล้องหลังมาที่ สี่ ตัวนะครับ เยอะกว่าตัวเมื่อกี้ตัวหนึ่งตัวหลักจะอยู่ที่ สี่สิบแปด ล้านนะครับ บวกมาด้วยกับเลนส์ telephoto แปด ล้าน เลนส์ ultra wide สี่สิบแปด ล้าน แล้วก็เลนส์ depth sensor อีก ห้า ล้านนะฮะ ส่วนกล้องหน้ารุ่นนี้จะให้มาอยู่ที่ สิบหก ล้านพิกเซลนะครับ ส่วนเรื่องของแบตเตอรี่ครับ รุ่นนี้จะให้มาอยู่ที่ สี่พันห้าร้อยสิบ มิลลิแอมป์ครับ พร้อมกับชาร์จเร็วอีก สามสิบ วัตต์ ในด้านของราคาครับ บอกได้เลยว่ารุ่นนี้เนี่ยแพงกว่ารุ่นตะกี้ เจ็ดพัน บาทครับ โดยรุ่นเริ่มต้นเนี่ยจะเป็นรุ่น แรม แปด กิก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ราคาจะอยู่ราวๆประมาณ สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับ เราก็ต้องมารอดูว่าราคาที่เข้าไทยมันเนี่ยจะเท่าไหร่นะครับ และนี่ก็คือ OnePlus แปด และ OnePlus แปด Pro นี่แหละครับก็คือ สิบ มือถือและแท็บเล็ตที่ผ่านกสทช ในเดือนพฤษภาคมนี้ คุณผู้ชมคิดเห็นยังไง และก็ชื่นชอบมือถือหรือแท็บเล็ตตัวไหน สามารถคอมเมนต์บอกผมไว้ข้างล่างได้เลย และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะครับคิดอยากจะซื้อตัวไหนบอกได้เลยว่าเก็บตังค์ไว้รอครับ แน่นอนว่าเข้าไทยอยู่แล้วเพราะว่าผ่านกสทช เรียบร้อยแล้ว ทั้งนี้ทั้งนั้นครับฝากคุณผู้ชมกดไลค์กด subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดลูกกระดิ่งติ๊งๆเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผม Dream Warrior ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันทุกคนครับ See you again ลาก่อย